คอร์สเรียนกีตาร์แบบตลอดชีพคุ้มที่สุดในโลก สวัสดีครับ ผมNasornผมเป็นครูสอนกีตาร์แบบออนไลน์ครับ ที่ผมจะมาบอกก็คือผมมีคอร์สเรียนกีตาร์แบบตลอดชีพ ซึ่งเป็นคอร์สเรียนที่จะมีผมคอยเป็นโค้ชให้คำแนะนำและติดตามผลการฝึกแบบตลอดชีพโดยไม่จำกัด หลังจากที่ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้รับสิทธิ์เข้าดูคลิปบทฝึกทั้งหมด และสามารถดาวน์โหลดคลิปเก็บเอาไว้เป็นข้อมูลสำรองในการดูแบบออฟไลน์ได้เลยนะครับ และในส่วนของการรับการฝึกแบบตัวต่อตัว ผมจะคอยให้ข้อมูลคำแนะนำในการฝึกบทฝึกต่างๆ อย่างละเอียด และจะมีการตรวจการบ้านในทุกๆ บทอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้รับการฝึกได้เกิดพัฒนาทางทักษะอย่างแท้จริงและยั่งยืน โดยเนื้อหาที่สอนก็จะเริ่มตั้งแต่ปรับพื้นฐานสร้างความถนัด ห้า บท และบทที่ หก เจ็ด แปด ก็จะเป็นในเรื่องของการตีจังหวะคอร์ดโซโล่ fingerpicking และ fingerstyle อีก สอง บทก็คือบทที่ เก้า กับบทที่ สิบ รวมทั้งหมดเป็น สิบ บทปรับพื้นฐานสู่ fingerstyle นะครับ และสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่จะได้เข้าร่วมกลุ่ม สาม ระดับคอร์สตลอดชีพ ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่ผมตั้งเอาไว้เพื่อใช้เป็นพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เฉพาะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้น กลุ่ม สาม ระดับมีดังนี้นะครับ เริ่มจากกลุ่มที่ หนึ่ง ก็จะเป็นกลุ่มสำหรับปรับพื้นฐานสร้างความถนัด ห้า บท เมื่อผ่านการฝึกการปรับพื้นฐานทั้งหมด ห้า บทแล้วนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มที่ สอง ซึ่งจะเป็นกลุ่มขั้นกลางนะครับที่กำลังฝึกบทที่ หกถึงแปด ในเรื่องของการสร้างทักษะการตีจังหวะคอร์ด การโซโล่ไล่สเกล และก็ฝึก fingerpicking นะครับ และเมื่อผ่านทั้งหมด แปด บทแล้วก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วมกลุ่มที่ สาม ซึ่งเป็นกลุ่มที่กำลังฝึกขั้นการเล่นเพลง fingerstyle ที่อยู่ในบทที่ เก้า และก็บทที่ สิบ นะครับ เอาละครับผม ผมก็จะมีเหรียญรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านการฝึก สาม เลเวล ก็คือ สาม ระดับนะครับ ในระดับเลเวลที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้เหรียญที่เป็นเหรียญเงินแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ฝึกผ่านระดับการสร้างความถนัด ห้า บทปรับพื้นฐาน และสำหรับเลเวลที่สองนะครับ ก็จะเป็นสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญสีดำนะครับ จะเป็นเหรียญสำหรับเลเวลที่สองสำหรับคนที่ผ่านการฝึกบทที่ หก ถึงบทที่ แปด นะครับ และสำหรับคนที่ผ่านการฝึก fingerstyle ในบทที่ เก้า นะครับ ก็จะได้รับเหรียญที่เป็นเหรียญทองนะครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของเหรียญทองนะครับ เป็นเลเวลที่ สาม นะครับ เหรียญทั้งหมด สาม เลเวลนะครับ ก็จะเป็นเหรียญรางวัลเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เอาไว้เป็นเครื่องหมายแทนคำขอบคุณจากผมนะครับ แล้วก็เอาไว้เป็นสิ่งเตือนใจเรานะครับ ที่เราได้ใช้ความพยายามและความอดทนในการฝึกสร้างทักษะพัฒนาตนเอง ให้ผ่านในเลเวลต่างๆ ได้อย่างน่าภาคภูมิใจนะครับ เอาละครับ ถ้าคุณคิดว่าคอร์สนี้เหมาะกับคุณ มาสมัครเรียนกับผมสิครับ จะรออะไร